สวัสดีครับวันนี้ ผมช่างใหม่ครับวันนี้จะมารีวิว ไดสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทดำนะครับ เป็นไดสตาร์ทโมครับ 400cc ใส่รุ่นที่ใส่ได้นะครับตั้งแต่เวฟ 125i 125R 125S 125i ไฟเลี้ยวบังลมปาวาน MNX แล้วก็รวมถึงโซนิก แล้วก็ CBR นะครับสามารถใส่ตัวนี้ได้เลยครับตัวนี้รองรับตั้งแต่ลูกเดิมจนไปถึงลูก 66 มิลนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้แบต 5 แอมป์นะครับ พอนะครับ สตาร์ททีเดียวเหลือๆนะครับ คนไหนสนใจก็สามารถสั่งได้ครับตัวนี้ก็จัดโปรอยู่ที่850 บาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่ง 100 ครับตัวนี้ สนใจก็ สอบถามได้นะครับ เป็นไดสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ หรือว่าจะติดต่อมาทางเฟซก็ได้ครับเฟซหนึ่งนะครับเป็นเฟซระบบโอนเงินเฟซใหม่แคมซิ่งนะครับพิมพ์ว่าใหม่แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งนะครับ แล้วก็สามารถทักแชท คุยหรือสอบถามได้เลยครับ ครับโอเคครับสวัสดีครับ